การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมเย็นจากเนรีสำหรับโรคนี้โปรโตคอล1เลือกโปรโตคอลแรกภาวะติดเชื้อและว,วางอารเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล 2, 2> เลือกโปรโตคอลที่2การรักษาแผลและว,วางอารเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล3 เลือกโปรโตโคอลที่3การรักษาต้านไวรัสและว,วางอาเรย์ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตโคอล4เลือกโปรโตโคอลที่7การฉีดยูนิโทเทราปีและว,วางอาเรย์ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย7-60ถึงวันในระดับเล็กน้อย 6-8สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ3-6เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์และวางอารในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ